พบกับบทวิเคราะห์บอลประจำวัน อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปจากทางเราค่ะ ทีเด็ดบุนเดสลีกาเยอรมัน แฟรงก์เฟิร์ต พบกับมึนเช่นกลัดบัด ลงสนามเวลา 3 ทุ่มครึ่ง แฟรงก์เฟิร์ตเจ้าถิ่นที่อันดับที่ 12 ฟอร์มช่วงหลังๆดูแกว่งๆไป เนื่องจากผลงาน 6 นัดหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 เกม เสมอ 1 และแพ้มากถึง 3 เกม มีเพียง 28 คะแนนเท่านั้น ส่วนทางด้านทีมเยือนมึนเช่นกลัดบัด ทีมอันดับที่ 4 ผลงานใน 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกม เสมอ 2 และแพ้เพียง 1 เกมเท่านั้น ราคาเปิดมาที่มึนเช่นกลัดบัดต่อครึ่งลูก อิงตามฟอร์ม 2 คู่นี้ส่งบอลใกล้ๆกันสูสีกัน แต่ทีมเยือนกลัดบัด กำลังใจมุ่งเน้นมากกว่า ส่วนเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ต มองดูแล้วพวกเขาเน้นไปทางบอลถ้วยมากกว่า ถ้าให้มองคู่นี้มึนเช่นกลัดบัด เป็นต่ออยู่เลือกเชียร์ทีมเยือนไปเลย สกอร์ที่คาด 1-2 ฟันธงมึนเช่นกลัดบัด ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 คู่ที่ 2 ทีเด็ดตุรกีซุปเปอร์ลีก เคเซริสปอร์พบกับมาลันตายาสปอร์ลงสนามเวลา 4 ทุ่ม เจ้าถิ่นเคเซริสปอร์ทีมอันดับที่ 18 ฟอร์มยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ เนื่องจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 เกม เสมอ 2 และแพ้ไปอีก 2 เกม ส่วนทางด้านทีมเยือน มารันตายาสปอร์ทีมอันดับที่ 5 ฟอร์มย่ำแย่มากๆ เนื่องจากผลงานจาก 6 นัดหลังสุด พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลย ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เสมอไป 1 และแพ้มากถึง 5 เกม ราคาเปิดมาที่เคเซริสปอร์ต่อเสมอ ซึ่งสถานการณ์ของทีมเยือนในช่วงนี้ย่ำแย่เอามากๆ แต่ถ้าดูจากสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด เคเซริสปอร์ไม่เคยเอาชนะได้เลย โดยเป็นการแพ้ให้กับเยนิตมารันตายสปอร์ไปถึง 3 นัด และจบลงด้วยการเสมอกันไป 2 นัด ทำให้เกมนี้ด้วยเรทราคาที่ไม่มีใครเป็นรองใคร จึงขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างมาลันตายาสปอร์น่าจะสามารถเบียดเอาชนะและเรียกความมั่นใจของทีมให้กลับคืนมาได้แน่นอน สกอร์ที่คาด 0-1 ฟันธง มาลันตายาสปอร์ ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 คู่ที่ 3 ทีเด็ดรัสเซียพรีเมียร์ลีก ลอสต็อฟพบกับโลโคโมทีฟมอสโก ลงสนามเวลา 5 ทุ่ม เจ้าถิ่นลอสตอฟ ทีมอันดับที่ 3 ผลงานจาก 6 เกมหลังสุดพวกเขาสามารถคว้าชัยไปได้ 2 เกม เสมอ 3 และแพ้เพียง 1 เกมเท่านั้น ส่วนทีมเยือนมอสโก ทีมอันดับที่ 4 ช่วงหลังมานี้ฟอร์มดีขึ้นมาก เนื่องจาก 6 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลย เป็นการเก็บชัยไปได้ 2 เกม และเสมออีก 4 เกม ราคาเปิดมาที่ลอสตอฟต่อเสมอควบครึ่ง กับคู่นี้มันแน่นอน เพราะทั้งสองทีมนั้นมีแต้มเท่ากันเลยที่ 38 คะแนน ในลีกลอสตอฟเจ้าบ้านมาดีเลยกับ 2 เกมล่าสุด ซึ่งก็ไม่ต่างกันเลยกับทีมเยือนมอสโก คู่แข่งที่ดูจะเหนียวแน่นตามสไตล์อยู่แล้ว กับงานนี้ราคาบอลเปิดมาที่ปอปอเจ้าถิ่นต่อและค่อนข้างจะสูสีกันชัดเจน แบบนี้ก็เลือกลองไว้ได้เลย เปอร์เซ็นต์สูงทีเดียว ที่ผลน่าจะออกมาเสมอแบ่งแต้มกันไปสำหรับคู่นี้ สกอร์ที่คาด 1-1 ฟันธง โลโคโมทีฟมอสโก ความมั่นใจ 9 เต็ม 10 คู่ที่ 4 ทีเด็ดรัสเซียพรีเมียร์ลีก ดินาโมเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก พบกับคาสโนดา ลงสนามเวลา 6 โมงเย็น เจ้าถิ่นดินาโมเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 2 เกม เสมอ 3 และแพ้ไปอีก 1 เกม ส่วนทางด้านทีมเยือนคาสโนดา ผลงานจาก 6 เกมหลังสุด พวกเขาสามารถเก็บชัยได้ 3 เกม และแพ้ไปอีก 3 เกม ราคาเปิดมาที่คาสโนดาต่อ ครึ่งควบลูก เกมนี้วัดไปทางคาสโนดาก็เพราะว่า เรื่องของอันดับตารางคะแนนที่หนีห่างกับสถิติการพบเจอกันที่คาสโนดาสามารถเก็บชัยไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 และอีกอย่างการเล่นนอกบ้านก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมนี้อย่างแน่นอน ทำให้เกมนี้ขอวางไปที่ทีมเยือนมาเต็มแน่นอน สกอร์ที่คาด 0-2 ฟันธง คราสโนดา ความมั่นใจ 8 เต็ม 10 ทั้งหมดนี้เป็นเพียงทัศนะส่วนตัวประกอบการตัดสินใจ และตอนนี้เพื่อนๆสามารถแอดขอเข้ากลุ่ม VIP ได้แล้วค่ะ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ขอให้แฟนบอลทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขค่ะ